ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
หนักหนักหนักหน่อยเดียวเออเดี๋ยว
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ้ง มาเรียกเอาควาย ผู้ใดหาแม่บอกแม่หยังอยู่นะครับนี่ เบอร์140กว่านี่พี่น้องเฮา มีแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แม่สาวเริ่มพัฒนานะครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้องเฮา แต่ว่าเพิ่นมีหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องครับก็เป็นเลิกงามงามดีอยู่ดอกพี่น้องครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งควายเด้อตัวนั้นรถคันนั้น เพิ่นมาเบิ่งนะครับเพิ่นโซกันอยู่พุ่นนะครับพุ่น เอามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนไหมล่ะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รายงานตัวนะครับ
ก๊อฟครับ
เจ้ากอบเนาะ
ครับผม
โอ้ ปาดโถควายแม่นี่ไหม หนาตึ๊บพี่น้องครับบัดนี้อ้างพร้อม โพดแล้ว เฮาอยู่บ้าน
โค้งไม้ครับ
เดี๋ยวกอบเฮาอยู่บ้านโคกไม้เนาะ
ครับตำบลหนองเล็ก
ตำบลหนองเล็ก
อำเภอโกสุมพิสัย
โกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
ครับผม 096
096
376
376
4306
4306พี่น้องเฮานี่ผู้ใดหาควายแม่บอกนะครับแม่บอกเบอร์140เท่าไหร่ก่อนนี่
47ครับ
147พี่น้องเฮานี่พี่น้องครับนี่ มาถามรายละเอียดครับเจ้าของมันซะก่อนหลายบันไดคามันตัวนี้
เปิดไว้300,000ครับ
300,000 กับ 10,000เนาะ
10,000 ครับผม
300,000 กับ 10,000พี่น้องเฮา ควายสูง 147ท้อง
47ครับ ท้องบิ๊กอุทัยครับ
พอบีกุไทยเนาะ
ครับผม
พอบีกุไทยพี่น้องเฮา มาเบิ่งต้นตัวควายซะก่อนบัดนี้ โอ้ เบิ่งเอาเบิ่งหน้าเขาก่อนเบิ่งหน้าเขาก่อน โอ้เขาไหมได้จักลูกกันหน่อยเนาะ
ลูกสามนี่ครับ
ลูกสามเนาะ
แมนครับ
เขาเปิดกวางดีเนาะครับเนาะ
สามค่าทองนี่แหละ
เขาเปิดกวางดีหัวโหนกตาแต้มนะครับแก้มจ้ำข้อสองอ่องเออเผาใหญ่ใส่ถุงเท้าขาวกำไลหน้าหลังครบพี่น้องเฮา
ครับ ไอ
เล็บใหญ่เล็บแจบดีพร้อม
ครับเขาว่าลูกปานสุรินทร์
ตัวนี้
แมนครับ
คือเพิ่นว่าเป็นลูกเป็นสายปานสุรินทร์เนาะ
ปานสุรินทร์ครับ
เป็นลูกเลยติ
แมนครับเพิ่นว่าลูกได้เด้เพิ่นผสมหลอดกับปานสุรินทร์ใจเฮียนี่เด้ผู้ออกมานำกระเจ้าต้นตำรับมันนี่
อืม ครับ จังสันเด้ติ
แมนครับ
โอ้พี่น้องเฮาคนน่ะ เบิ่งเอิ้งของเผาป๊าดตัวเบิ่งเล็บไหมเล็บแจบเล็บชิดดีเนาะ
แม่นครับ
กับโป้ของเผาเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะชิดดีขนาด
บ่ได้แต่งเลยครับนี่
เล็บน้อยกอดดีครับพี่น้องเฮาเบิ่งเล็บหลังก็ได้ โอ้พัวหางบ่ธรรมดาตัวนี้ พัวหางพี่น้องเบิ่งเอาพุ่น สัญญาว่าหูจักครับแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งอ่างเขาบัดนี้เบิ่งไทยเขาพุ่น โอ้ลูกสามในท้องติ
แม่นครับ
ห่วยคันเลี้ยงเต็มขึ้นมานี่โพดดีเนาะ
โว้ยผมก็ว่ามันสิคักอยู่แล้ว
โอ้นม สวยนมสวยพี่น้องครับหลายไปได้ก็คามัน
310,000ครับ
310,000เนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเฮา
ไอ้ให้มาเบิ่งตัวนี้นะครับนี่
ใช่ครับใช่
ดังนี่ครับเดี๋ยว ถ้าแต่ผู้ลงทุนเพิ่นอยากเป็นตำนี้แต่ว่าผม บ่ได้ว่าดอก
อ๋อเสียกกินดังเนาะ
แมนเสียกินจักหน่อยครั้งเดียว
ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเสียกกินดังเนาะ
แมนครับ
ข้างเดียว
ครั้งเดียวครับครั้งนี้ว่าเป็นหยัง
ข้างนี้ว่าเป็นหยังเนาะแต่ว่ามันเป็นข้วยดังไง
แมน แมนครับ
เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นอาจสิบ่เขียนเข้าบ่อั่นบ่ทายเข้ามันดูเนาะ
ครับ แมน มันก็เลยกินไปจักหน่อยแต่ว่าก็ดีแล้วละสภาพดีแล้ว
กินไปหน่อย นี่พี่น้องเฮาก็คือบอกตรงๆเลยเนาะ
แมนครับแมน
มีเสียกินดังนี่แน่แต่ถ้าว่าเอาไปเป็นแม่บอกแม่คอกแม่รักนี่บ่มีปัญหา
ครับมีนี่นะ บ่มีปัญหาครับ
เนี่ยพี่น้องเฮายืนดี อุ้ยตำนี้หมองอื่นมีบ่
บ่มีครับมีนี่ละ ให้ว่าบ่แม่นตำหนิดอกเขาเอิ้น <laughs> แม่น
มีหมองดังนี่เนาะ ก็เสียกินดังพี่น้องเฮา คันปอด 100% ก็คือสิว่าแม่นหมองราคานี่เนาะ
<laughs>
<laughs> บอกตรงๆเลยนะพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้มาทำเบื้องทางนี้บ้านพี่น้องเฮา โอ้โหยืนดีเหยียดครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องครับพุ่น
หูครับ
ป๊าดตัว
หญ้านี่ว่า บ่มีเหลียห้างนี่
กินดีครับเราวะติ
ครับ
ป๊าดพี่น้องเฮา โอ้ใหญ่ตัวสูงพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริง เพิ่นเอิ้นหยังก่อนหนังหม่องนี้มันเนี่ย ย่นๆอยู่เลยพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่ย่นๆอยู่ แต่ว่าควายต้องไปได้อีกอยู่ครับนี่
ไปครับไป
ให้ว่าอ่างนะครับความอ่างความใหญ่เนาะ
เดี๋ยว
ความใหญ่ของควายพุ่น นะ โอ้ยเอาดึงมาให้กินยาให้พี่ให้น้องเบิ่งได้เพียงได้ไหม นี่พี่น้องครับ เบิ่งเขายาง
อย่าลูกยัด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 
ของกึ๊บ อยากนอนน้ำบ่ฮ้อน
มันคือหอดมูลแล้ว
พี่น้องครับเบิ่ง ไม่ยัง
<laughs> ของไม่ของไม่ครับ
เปิดบ่ตัวนั้นน่ะ
<laughs> ของไม่ของไม่
ราคานี้เขาคุยได้บ่นี่
ได้ครับได้
โอ้ราคานี้คุยได้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
310,000
ครับผม
กับกล้วย147พี่น้องเฮา ให้ว่าลูกมันนี่ก็มีรุ่น150ได้เนาะ
ได้ครับกล้วย
ลูกนี่ต้องรุ่น150ได้เลยล่ะพี่น้องครับเพราะว่าทางในท้องเขาเป็นบีกุไทยเนาะ
ตัว ครับตัวก้อนนั่นตัวผู้
ตัวก้อนตัวผู้
ตัวเขาเจ้าแม่นลูกก้อนลูกผู้เขาเจ้าขายไป เขาเจ้าเอาไปกันปันกันไปคุ้มฝูงมาสั่น
ห่วยคันมันคันมันกับรุ่นตัวแม่ตัวคันตัวนี้
ตัวแม่ครับ
เอาล่ะพี่น้องครับเอา ตัวนี้ดิตัวหนึ่งมันวะ
<laughs> บ่แม่นครับตัวนั้น
เปิด ตัวนี้เปิดวะนี่
ตัวนั้นได้มาไหมครับ
ที่
ลูกสาวตัวนั้นเอามาผุนย่ายซื้อมาแล้วย่ายว่าถ้ามึงขายตัวนี้มึงได้ไปนอนเต่าทานนี่ก็ว่าท่าน ก็เลยแม่เฒ่าก็เลยแพงไว้
โอ้มันเป็นลูกเต้าเล่าไผ่เลยครับเนี่ย
ลูกเก่าเจริญครับ
แม่มันจักเดือนแล้วนี่เหรอ
10 เดือนครับ
ห่วย10 เดือนไหนขี้ไงเนี่ย
มันก็ตามพันธุกรรมมันครับแม่มันสูง145
อ๋อมัน134 35หรอบ่นี่
35 36นี่แหละครับ
35 36ได้เนาะ
แม่นครับ
ไม่ ป้าดพี่น้องครับเขานี่กลมบล็อกเลยเนาะ
ครับผม
10 เดือนบ่ติ
แม่นครับ
พี่น้องครับได้การขนาดเลยพี่น้องเฮาพุ่นเขากลมๆหัวโหนกดีเนาะ
ซื้อว่าสิซื้อมาขายอันละแม่เฒ่าว่าคันมึงขายตรงนี้มึงก็ไปนอนหม้องเก่าว่าซั่น
เอาอีกแล้วพี่น้องครับเตาท่านเป็นเหตุได้พี่น้องเด้อสังเกตได้กันขายควายงามเนี่ยแม่เฒ่าสิไล่ไปอันไปนอนเตาท่าน
ก็ เลยผู้ใดอยากได้ก็มาบอกกับเราเอา
โอ้อันนี้คือเฮาบ่มีสิทธิ์แล้ว
แม่นครับ
มีสิทธิ์เลี้ยงให้
มีสิทธิ์ผู้เลี้ยง
โอ้ยนี่แหละพี่น้องครับแม่หางไหม ป๊าดตัวหางควายไหมขาหลังเหยียดถึงเลยขนาดควายน้อยเฮ้พี่น้องครับ ขนน้ำนมยังบ่ทันโลนเลยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับเบิ่งขนน้ำนมบ่โลนเลยพี่น้องครับพุ่น
ท่านได้กินอาหารเป็นนี่ครับนี่
กินเป็นไป
บ่ครับ
กอกบ่
หญ้าแย่ย้อนหญ้าค่อยตัวนี้
กอกเป็นไปกอกไป
ผมกวากครับผมมาอยู่น้ำผมได้
โอ้แสดงว่า
4-5 มื้อผมกวาก
อ๋อแต่มันอ๋อกอกยุ่นบ่
แม่นครับผมกวากตัวนี้
แต่ว่าก็กินเองมันเป็น
ยั่งครับยั่ง
แต่ว่า ถ้ามันกินหัวอาหารเป็นแต่มันออกนมตำอิดมันสิผุคักเลยเนาะ
โว้ยไปครับแล้วไฟตัวนี้
เนาะ โอ้พี่น้องครับ คักไปตัวใดเปิดอีกมื้อนั้นเปิดบ่มื้อนั้น
บ่ครับพวกนั้นเอาไว้ ถ้าย่าง
ตัวพุ่นเปิดบ่ตัวพุ่น
ตัวนั้นเพิ่นเอาญาติไว้แล้วครับ
แน่นี่ตีเพิ่นกำลังมาเสียเงินนี่บ่
แม่นครับ
โอ้ยคุ้ยทองว่าถ้วยทองว่า
ว่าจิ ได้เดือนหนึงครับ
ได้อ๋อผสมได้เดือนหนึงเนาะ
แม่นเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็ว่ามันติดแล้วล่ะเพิ่นก็เลยเอาไปเลย
อ๋อเดี๋ยวไปรุ่นเอาเนาะ
ครับ
โอ้ไล่มาได้ราคาตรงสั่น
โอ้ขายไป
90,000พอ
90,000แน่ๆเท่านี้น่ะ
90,000ติ
ครับผม
สูงหลายปานใด
36ครับ
โอ้
37
36 37เนาะ
ครับ
90,000กว่าเอาไปรุ่นทองเอาแต่เอาเฮาเสื่องให้แล้ว
ครับ เสื่องแล้วครับเสื่องเก่าเจริญ
โธ่ ได้การ หน้าเบิ่งตัวนี้ติตัวที่เปิดตัวนึง
แม่นครับ
หลายปานใดราคามันว่า
เปิดไว้ 110,000ครับ
แสนกับ 10,000
ครับ
101,000พี่น้องครับ 101,000 110,000พี่น้องเป็นลูกเต้าเล่าไผ่นี่เหรอ
แม่น ลูกไอ้ปังครับ
ลูกปังแปดริ้วเนาะ
ครับผม
ปังแปดริ้วพี่น้องครับเอกสารเขามีครบบ่
มีครับมี
ใบหลอดมีเนาะ
ครับ
มาเบิ่งเอาพี่น้องเฮา ความสูงร้อยเท่าไหร่เฮ้ยนี่
128 29นี่แหละครับ
128 29ไออายุเขาเด้ครับ
ครับ ประมาณ16 เดือนนี่แหละครับ
15 16 เดือนได้เนาะ
ครับในใบประมาณ16 เดือนแล้วครับอะไรเบิ่ง
ครับ16 เดือนพี่น้องเฮาพุ่น
ครับ
แต่ว่าแข้งขาดีเหยียดดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องครับ ลูกปังแปดริ้ว
ครับ
สายดังเดิมพี่น้องเฮาโอ้ถ่ายของหน้าตัดดีตัวไหนไหม ถ่ายดีตัวไหนไหมถ่ายดีตัวนี้ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องควายตัวสีใหญ่ไปหนาคือกระดูกถ่ายพี่น้องนี่เขาสีสูงนะพี่น้องเห็นบ่ ถ่ายสีสูงกว่าหนานะครับนี่นั่น หางก็ดีเนาะ
ครับ
หางก็ดีสีดอกเล่างามพี่น้องครับนี่15 16 เดือนเขา เริ่มมีบักเลยเนาะ
มีครับมีแล้ว
เขาเริ่มมีบักแล้วพี่น้องเฮาเบื้องหน้าเขากัน เบื้องหน้าเขากันมานี่
15 เดือนก็เริ่มมีบักครับ
โอ้หน้าตาคมดี ปุ่นกระบาลพี่น้องเฮาปุ่น สามอ่องตัวนี้เนาะ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับข้อสามอ่องเอิกมะพร้าวใหญ่ดีพี่น้องครับ เล็บใส่ได้พี่น้องเฮาใส่ถุงเท้าขาว กำไรหลังกำไรหน้ามีล่างๆโอ้ตัวนี้ไหม ได้การด้วยกันตัวนี้ก็ได้100,000 กับ 10,000 ราคานี่คุยได้พร้อมไหมครับ
ครับผม ได้ครับได้
ได้เนาะ
ครับ
ได้อนาคตก็เอาไปเป็นแม่สายพัฒนาพี่น้องเฮาเอาพอดีๆใส่เข้าไปอีกเติมเข้าไปอีกนะครับเติมความสูงเติมเนื้อเติมหนังเข้าไปอีกพี่น้องเฮา
เดี๋ยว
ได้การด้วยกันตัวนี้ มีอีกว่าบัดนี้ราคาโอ้ตัวที่เปิดราคา
<laughs> ผมมีครับ
เฮ้พี่น้องครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
บ่แม่นหน่อยเด้พี่น้องครับพูดน่ะ กินปล่อยเราปล่อยไอ้เสียหญ้าเสียถึงงัวมีตัวเปิดบ่งัว
มีครับมี
มีอยู่ติ
มี
ผู้ใดได้งัวเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
งัวก็มีกัน
<coughs> พูดนะแม่พี่น้องครับเอาพี่น้อง มักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนะครับมาต่อรองราคามาเบิ่งตนโตอยู่หน้าคอกเอาพี่น้องเฮาสำหรับงัวครับพี่น้องคลิปหน้าผมจังสิลงงัวให้เด้อพี่น้องเด้อจังสิทายงัวทายหยังให้นะครับคันเราว่าเปิดครับผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอา งัวทองมีจักตัว
ท้องตัวหนึ่งแม่ลูกตัวหนึ่งครับแม่ลูกโคมหนึ่ง
แม่ลูกเป็นลูกแม่ลูกผู้ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เนาะ แดงบ่
แดงอยู่นี่พ่อแดงไม่ฉีดได้ข้อครับ
<laughs> มาเว้าคักแต่โอ้ยอยากอายเด้พวกเฮาเลี้ยงงัวเท่า <laughs> บ่แดงไว้จีใส่ขวากมานะพี่น้องครับ
เพราะว่ามันถือว่าแพงไงแดงไปก้อนนี่
ตัวที่มันท้องพอได
ท้อง KF31 ครับ
ท้อง KF31 เนาะ
ครับผม
ตัวแม่เขาเป็นลูกไผ
ลูก KF31 กันครับ
บ่แม่นตัวแม่เขาแม่ตัวแม่เขาแม่
แม่ลูกซี่ไว้ครับตัวนั้นแล้วเห็นแล้วตัวที่เปิดอ่ะ
โอ้ตัวแม่เขาเป็นลูกซี่ไว้แต่ว่าในท้องนี่เป็น
แม่นครับ
KF31
KF31 ครับ
เอกสารเฮามีครบบ่
มีครับครบทั้งแม่ทั้งลูก
เอกสารเฮามีครบทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮาเป็นงัวลูกเกิดอยู่นี่ป่ะนี่
งัวตัวนี้นะครับแม่นครับเกิดอยู่นี่แม่มันเอาออกไปแล้ว
อ๋อเป็นงัวเกิดอยู่นี่
แม่นครับ
เป็นลูกซี่ไว้
แม่น
ในท้องเป็น KF31
ครับ
ตัวแม่ลูกอยู่ไสตัวแม่ลูก
มันอยู่ใส่บุมันลี่
มันรีดติเอาพี่น้องก็จังมาเบิ่งเอาแต่ว่าก็สิถ่ายให้ไปในคลิปหน้าเนาะ
<laughs> ยังมาเบิ่งเหรอ อันนี้ลูกมันไหม
เฮ้ย
นั่นอยู่ <laughs> ตีนตา
โอ้มาอยู่ไกลแท้โอ้
เห็นบ่ อยู่ไก่เห็น
เอาพี่น้องจังมาเบิ่งเอาหาที่ผมมักหาที่มาจากมาเบิ่งก่อนนะครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้หญ้ามางามมางามเนี่ยแต่ว่า
งามกว่าบ่นานี่
เนาะ ถือพ้นเนาะ
ตั้งกันโอ้ โอ้
ห้วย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 
พอพันเนาะ ของแท้ บักลา
เดี๋ยว ขายปันไดก่อนนี่
<laughs> อย่าไปบอกทั่วเลย
<laughs> นี่ตีแท่นของบิ๊กอะ
นี่ล่ะ